Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ID Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ID กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate 5.5 หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา 5-7 วันในการส่งเข้า ID และระบบ ID Pass เพียงแค่เราใส่ ID และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ 12-24 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ 1 ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน DogBux ร้านเติม Robux ระบบ ID Pass เปิดบริการผ่านแฟนเพจ Facebook มีบริการรับกดผลปีศาจและ game pass ใน map Blox Fruits นอกจากนั้นยังมีบริการรับเติมเพชรใน map All Star Tower Defense อีกด้วย การใช้บริการก็ง่ายๆ เพียงแค่ส่งข้อความไปที่แฟนเพจ Facebook ก็เริ่มต้นการใช้งานได้เลย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น map หนึ่งนะครับก็เป็น map ของคนไทยแนวสไตล์ One Piece อีกแล้วนะครับก็เป็น map ที่มีชื่อว่า Pirate Adventure นะครับก็เดี๋ยวเรามาดู game pass กันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้ game pass เยอะนะเนี่ย ก็จะเป็นพวกอาวุธนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธเนาะกระบองไคโดเนาะ rainbow โยรุโยรุนี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นผลปีศาจหรือเปล่าอันนี้มี donate นะครับ แล้วก็มีแอดมิน command ด้วยนะครับ โอ้โห ขายยัน command เลยเหรอ โอเค ก็เดี๋ยวสนับสนุนสักอาวุธหนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชม เอาอะไรดี เอานี่แล้วกันนะครับ เอาดาบโคโค่นี่ครับ ราคาเท่าไหร่ 250 Robux นี่ครับ หรือว่าจะเอากระบองไคโด เอากระบองไคโดดีกว่านะครับ ไม่เคยใช้เลย ก็จัดมาแล้วนะฮะ300 Robux นะฮะ โอเค เสียตังค์แล้วเล่นเกมได้นะครับ โอเคครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยผมเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็นี่ปะ นี่กระบองไคโดนะครับผมราคา 300 Robux นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าเมนูนะครับ ก็จะมีพวกปิดเสียงนะ ช่วยเหลือแล้วก็ stat นะครับ stat ก็จะเป็นแบบนี้โอ้ย มีปุ่มมือถือในคอมด้วยเหรอ <laughs> มีปุ่มมือถือในคอมด้วยเหรอน่าจะสร้างใช้มือถือสร้างหรือเปล่าครับ แล้วก็มี role mode ใช่ไหม ก็จะมีแค่นี้พวกอะไรนะ option ใช่ไหมครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหลอดเลือดโอ้จะยาวไปไหนเนี่ยตรงนี้เป็นหลอด EXP แล้วก็หลอด Stamina นะครับ แล้วก็รู้สึกว่า map นี้มันฟรีเซิร์ฟ VIP ด้วยนะครับเฮ้ยอะไรน่ะ อะไรอ่ะ เอ้ย มีเก็บโปด้วยเหรอ โอ้ มีแก็ปโปนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ มีบอสบิ๊กมัมด้วย โอ้ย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  เอ้ย มีบอสบิ๊กมัมด้วยนะผู้ชม ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ดาบโยรุเหรอครับ อ๋อ มีดาบโยรุขายด้วย ราคาเท่าไหร่เนี่ยทำไมศูนย์มันเยอะจัง ราคา 100 ล้านเบลีใช่ไหมครับ โอ้ มีโยรุขายในเกมด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลองหวดบอสบิ๊กมัมกันดีกว่านะว่าเราจะหวดไหวหรือเปล่าเนาะ skill เดี๋ยวมาดู skill Z อ๋อ skill Z นะครับผม เอ้ยมันมี skill ด้วยนะครับ ชึบ อันนี้ skill Z ตุ้ม อันนี้ skill X เอ้ย โอ้ ว้าว skill Z skill X อ่ะมี2 skill นะครับสำหรับกระบองไคโดนะครับ ชึบ เดี๋ยวลองไปหวดบิ๊กมัมกันดูดีกว่านะเลเวล1นะครับ กระบองเทพทูนะ จะหวดบิ๊กมัม เอ้า one shot เฉย one shot เฉย แต่เลเวลไม่ขึ้นอีหยังวะ โอ้ ใช้กระบองไคโด <laughs> one shot บิ๊กมัม ก็อันนี้เป็นเกาะแรกนะครับ โอ้มีเกาะเยอะอยู่นะ อันนั้นเกาะหิมะ อันนั้นน่าจะเป็นเกาะบากี้ปะเกาะทราย เกาะมารินฟอร์ด อันนั้นเกาะอะไรอะ ตรงนู้น แล้วก็เกาะ แล้วตรงนู้นก็เกาะ ตรงนู้นน่าจะเป็น เกาะชามบอดี้นะครับผม เกาะแมกมา หรือเปล่า เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นเหรอ โอ้ แล้วก็มีเกาะสกายเปียด้วยนะครับ โอ้ เกาะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับแบบนี้นะครับ ตัวนี้ขายอะไรอ่ะ โอ้ทำไมศูนย์มันเยอะจังอ่ะ ขายฮาคิเหรอครับ โอ้ โอเค ก็เดี๋ยวมาลองฟาร์มเลเวลกันดูดีกว่า เอ้ย กด control คือวิ่งนะครับ เราก็วิ่งไวอยู่นะ มา เดี๋ยวรับ quest ก่อน ตอนนี้เราเลเวล1นี่ครับ เอามาเซ่ ไม่แน่ โอ้โห เลเวลก็ฉุด <laughs> เลเวล13เลยท่านผู้ชม skill เดียวนะครับ โอ้ ชึบ accept ก่อน ได้ตังค์ปะ ตังค์ดูตรงไหนเอ่ย ตังอ๋อ นี่ตังค์นะครับผม มีตังค์อยู่เท่าไหร่อ่ะ 17,000แล้วนะครับ โอ้ชุบ ไม่แน่ โอ้โห เลเวลกระชูด <laughs> ธรรมดาเนี่ยมีของเทพนะครับ เทพทรู เทพทรู ถ้าไม่โหดก็คงไม่ใช่ของเทพทรูนะ อ่ะ อีก skill นึง ไม่แน่ โอ้ ตอนนี้ก็เลเวล20แล้วนะครับ เราลัดฟาร์มได้ปะ อู้เวลกระชูด โอ้โห เลเวล25แล้วท่านผู้ชม ไม่แน่ เดี๋ยวไปดูเรือกันดีกว่านะครับวิบอสบิ๊กมัมเกิดแล้วนะครับ มี quest ตีบอสบิ๊กมัมปะ อันนี้ quest เลเวล1นะครับ ชึบ มีแต่ตีตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวไปหาดู quest บอสบิ๊กมัมดีกว่า ตรงนี้มีขายดาบนะครับ ราคา 5,000 เนอะ ก็น่าจะเป็นดาบธรรมดานะครับ ตรงนี้ทำอะไรเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ save จุดเกิดนะครับ ชึบ โอ้ โอ้เปิด map ให้เล่นแล้วยังไม่เก็บ dummy เลยอะ มา บิ๊กมัม โอ้ได้ตังค์70,000เฮ้ยลืมดูตังค์เมื่อกี้ ไปเดี๋ยวเราซื้อเรือนะครับออกจากเกาะนี้กันดีกว่าเนาะเดินทางกันดีกว่านะครับ ไปเกาะไหนเนี่ย เกาะต่อไปไปเกาะไหน ชึบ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 โอเค นะซื้อเรือนะครับ ใช่ปะตรงนี้ซื้อเรือปะ คลิก ให้เรากดตรงไหนอะ สปอนเรือตรงไหนอะ ซื้อยังไงครับ <laughs> ซื้อเรือไม่ได้เหรอครับ โอเคซื้อไม่ได้ก็ซื้อไม่ได้ชึบ ตรงนี้เลลี่ไข่โซลูนี่ครับเดี๋ยวไปดูเกาะหิมะกันดีกว่าชึบ นี่เนี่ย เฮ้ยตกแบบ <laughs> เฮ้ยใต้แบบมีไอ้นี่ด้วยนะครับผม ไคโดเหรอมังกรโมเดลนะครับ โอ้เดี๋ยวเราลองไปดูเกาะหิมะกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมกระโดดไปกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องพุ่งก็ได้ stamina ไม่มีหมดนะครับผมสำหรับการเกรปโปรนะฮะ เชิบเชิบผลปีศาจไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเกาะมันอยู่ใกล้ๆกัน อ่ะ ตรงนี้เลเวล240เลยเหรอเฮ้ย240ฟาร์มที่เกาะนี้เหรอครับ โอ้ไม่สนแล้วนะครับ ฟาร์มรัดเลยแล้วกันเฮ้ย โอ้โหมอนโหดอยู่นะ โอ้เลเวล28เลยอะท่านผู้ชม ชึบ ตุ้ม โอ้เลเวลกระฉูดเลเวลกระฉูดเลเวล30ละ เอ้ยโดนตีโดนตีโดนตี ชึบ นี่แน่เวลกระฉูดเวลกระฉูดเวล31ชึบ นี่แน่ นี่แน่ ชึบชึบชึบเดี๋ยวลองอัพ stat ดาบกันดูดีกว่าเผื่อจะแรงขึ้นนะครับ stat นะครับผม ตอนนี้เรามี93 point อ่ะ ดาบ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  ปับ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  เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ มันต้องแรงสิเพราะเราอัพดาบนะครับ ชึบ ตุ้ม แต่ยัง one shot ไม่ได้อยู่ดีนะครับ โอ้ ชึบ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  เลเวล35แล้วนะครับ นี่แน่ มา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  เฮ้ยตัวนั้นบอสเหรอ บอสเหรอ นี่แน่ นี่แน่โอ้สอง skill นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวตก map นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยบอสเพนกวินโอ้ level up นะครับ38ละ โอ้เกาะน้ำแข็งนะครับตรงนี้ฟาร์มเลเวลเท่าไหร่นะ240บวกนะครับ ตรงนี้เป็น save จุดเกิดเดี๋ยวไปเกาะไหนต่อดีเกาะนู้นแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เกาะอะไรก็ไม่รู้ ชุบ ชึบ อ่ะตรงนี้เป็นเกาะบาร์กี้นะครับผม เกาะบาร์กี้ตรงนี้ นี่เนี่ยตรงนี้เลเวล5นะครับน่าจะเป็นเกาะที่2นะครับต่อจากเกาะแรก อันนี้เป็นเกาะแรกเนาะตรงนี้เป็นเกาะที่2นะครับ ฟาร์มได้แต่เลเวล5ขึ้นไปเนาะเฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก จริงด้วยนะครับแล้วก็มีที่ save จุดเกิดนะครับ ชึบ ตรงนี้น่าจะเป็นบอส นี่ไงบอสบาร์กี้ นี่แน่โอ้โห one shot easy เกาะนี้มัน easy เกินไปสำหรับเรานะครับ เดี๋ยวไปดูเกาะต่อไปดีกว่านะครับเกาะอะไรนะตรงนั้นน่ะ เกาะบอสปะ ชึบชึบชึบ โอเคถึงแล้วนะครับเกาะบอสจริงๆด้วยนะครับ บอสอะไรเนี่ย บอสคอโคไดเหรอบอสอ๋อบอสเบลามี่นี่แน่ นี่แน่เลเวลเท่าไหร่อะ เลเวล200นะครับเกาะนี้บอสเลเวล200เองนี่แน่เรียบร้อยโอ้โหเลเวลก็ฉูด <laughs> เลเวลก็ฉูดขึ้น53เลยอะเมื่อกี้เราเลเวลอยู่เท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดูตีอีกสักตัวแล้วกันนะครับเอ้ยบอสมี skill ด้วย นี่แน่ ชึบ เฮ้ยบอสมี skill ด้วยนะครับ นี่แน่ ขึ้น63นะขึ้นมา10เลเวลเลยท่านผู้ชม โอ้เกาะนี้เกาะบอสนะครับเอ้ยเกิดไวด้วย เกิดไวด้วยนี่แน่ นี่แน่ skill Z อ๋ออ๋ออ๋อนี่แน่เฮ้ย X เรียบร้อย72เลยนะครับ ขึ้นทีกระฉูดเลยอะ เดี๋ยวไปดูเกาะต่อไปกันดีกว่าเนอะ เราไปกี่เกาะละเกาะนู้นเกาะนู้นแล้วก็เกาะนี้เกาะนั้น ต่อไปเดี๋ยวไปเกาะนี่ดีกว่าเนอะมาริสฟอร์ดนะครับ ชึบชึบ โอเคมาถึงเกาะมาริสฟอร์ดแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้แล้วก็มีเราอยู่คนเดียวเนาะสำหรับแบบนี้นะมันฟรีเซิร์ฟ VIP ด้วยนะครับโอ้ตรงนี้เกาะนี้เลเวล900เลยเหรอ โอ้ตรงกลางมีบอสด้วยนะครับไปลองหวดบอสดูก่อนดีกว่านะโชว์โหดนะครับ ก็ของเทพอะทำไมอะของเทพนะครับอุ๊ยโอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลยอะ บอสอะไรอะ บอสอะไรอะ อุ้ยเฮ้ยบอสทหารเรือ ดูไม่ออกเป็นบอสอะไรนะครับแต่รู้ว่าเป็นทหารเรือชึบ เฮ้ย นี่เนี่ย โอ้กระโดดสูงมาก บอสเลเวลเท่าไหร่นะ บอสเลเวล900เลยนะครับไม่มี skill นะนี่น่าจะตีง่าย ชึบ นี่เนี่ยตีข้ามเลเวลเลยนะครับบอสเลเวล900เอาเลเวล72มาตีนี่แน่นี่แน่เฮ้ยก็ดีอยู่นะ ก็ได้อยู่นะครับ นี่เนี่ย นี่เนี่ย2 skill ต่อเนื่อง โอ้ level up นะครับขึ้น73เมื่อกี้อยู่62ใช่ไหม ก็ตรงนี้น่าจะเป็นจุดฟาร์มเลเวลนะครับ เฮ้ยชุบชุบชุบ นี่เนี่ยโอ้โห dummy ก็ยังอยู่นะครับตรงนี้ ฟาร์มเลเวล 575 ชุบต้มโอ้มอนอึดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคก็ข้ามเกาะนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไปสำรวจให้ครบทุกเกาะเลยชุบ ชุบ ชุบ กด skill ผิดชุบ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  เกาะตรงนี้เลเวลเท่าไหร่ เกาะตรงนี้เลเวล500นะครับ ตุ้มโอ้ เฮ้ยมอนก็ไม่อึดเท่าไหร่นะ มอนไม่อึดเท่าไหร่นะครับโอ้ level up level up นี่แน่ ถ้ายืนอยู่ตรงนี้แล้วเราใช้ skill ไปเรื่อยๆนี่เนี่ยโอ้ ตาย ตายนะครับผม เกาะนี้เรียกว่าเกาะอะไรเนี่ย เราไม่ได้ save จุดเกิดด้วยอ้าวบิ๊กมัมเป็นอะไร <laughs> บิ๊กมัมเป็นอะไร ฮะ บิ๊กมัมเป็นอะไรแตกไปครับผมโอ้ยตังมี 490,000 แล้วท่านผู้ชม มีตัง 490,000 แล้วนะครับเมื่อกี้เราไปเกาะไหนนะเกาะนู้นใช่ไหมครับ เฮ้ยมันมีเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นด้วยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเกาะสกายดูกันดีกว่านะเฮ้ยชึบ ชึบโอ้มันมีที่ให้เรากระโดดขึ้นมาด้วยนะครับ ชึบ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 ไม่ต้องนะครับเรามีเก็บโป เก็บโปที่แบบได้มาแบบฟรีๆนี่ครับ โอ้เกาะสกายเนาะชึบ เกาะสกายเลเวล160เองเหรอ โอ้ บอสอะไรเนี่ยก็อด เอเนลเหรอก็อดเอเนลโอ้โหแตกนะครับผม โอ้เกาะสกายเนาะมีบอสเกาะเอเนลนะฮะ ไปดูเกาะชาร์บอดี้กันดีกว่าเนาะ ชึบ เฮ้ยตรงนี้อะไรอะ ตรงนี้เกาะอะไรอะครับ เกาะอะไรอะอุ้ยบอทอย่างเยอะ ตรงนี้เลเวล115เองนะครับตรงนี้นะครับ ชึบ เรียกว่าเกาะอะไรดีตรงนี้ ชึบ ตุ้มโอ้ one shot อะ เมื่อกี้เราไปเกาะไหนนะเกาะนู้นเราไปมาแล้วใช่ไหมครับแต่ไม่ได้ตีบอส ไปเกาะแมกมากันต่อดีกว่านะครับเหลืออีก3เกาะเท่านั้นที่เรายังไม่ได้สำรวจนะครับ ชึบ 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 โอ้มีภูเขาไฟปะทุด้วย <laughs> โอ้ อย่างโก้เลย ตรงนี้ฟาร์มเลเวลเท่าไหร่เลเวล400นะครับตุ้ม โอ้ไม่ one shot นะครับ มีบอสปะเกาะนี้ ชึบ ตุ้ม โอ้ยบอสอึดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ชึบ ตุ้ม โอเคเรียบร้อย ชึบ ชึบ โอ้มันมีบันไดให้ปีนขึ้นไปด้วยตรงนี้น่าจะมีบอสอยู่ข้างในนะครับปีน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 โดดดีกว่าไวดี มีบอสไหมในนี้ ชึบ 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 ไม่มีบอสนะครับในนี้ไม่มีบอส เอาโดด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 สิโดดโดดโดดอีก นี่เนี่ยออกไปเลย โอเค ตรงนี้นะครับช่วงนี้ฟาร์ม400เนอะไปเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นกันดีกว่าท่านผู้ชม อ่ะมาแล้วนะครับเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นเนาะอันนี้เป็นฝั่งน้ำแข็งนะครับ มีบอทไหม น่าจะยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมสำหรับเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นเนาะ เหมือนกำลังจะสร้างอยู่หรือลองไปสำรวจข้างในดูดีกว่านะครับ ชึบ โรงงานสมัยเฮ้ย ทำสวยอยู่นะ น่าจะยังกำลังสร้างไม่เสร็จนะครับผม แต่เขาก็เอาลงมาแล้วเนาะมาเหลืออีกเกาะเดียวท่านผู้ชม เกาะเดียวนะครับที่เรายังไม่ได้สำรวจนะครับก็คือเกาะนู่น ใช่ไหม เฮ้ยชึบ เฮ้ยหรือว่าเกาะนู้นด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเกาะชาร์บอดี้กันดีกว่านะครับ ชึบ โอเคถึงแล้วนะครับ เฮ้ย มีฟองน้ำลอยขึ้นมาด้วย โอ้ยทำดีอยู่นะ โอ้ มีฟองน้ำลอยขึ้นมาด้วยนะครับตรงนี้ฟาร์มเลเวลเท่าไหร่อ่ะอุ้ยเลเวล 1,300 เลยเหรอตรงเนี้ย โอ้ตรงนี้ 1,300 เลยท่านผู้ชมมีบอสไหม บอสอยู่ข้างในปะเข้าไม่ได้นะครับ อุ้ยตรงนู้นน่าจะเป็นบอส ใช่ปะ ทำไมบอสไม่ใส่เสื้อผ้า ทำไมบอสไม่ใส่เสื้อผ้า นี่เนี่ย อ๋อเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม อะไรนะแปซิต้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ โอ้ ก็เหลือเกาะเดียวนะครับที่เรายังไม่ได้ไปก็คือเกาะนู้นนะครับผม เกาะมาริฟอร์ดเล็กใช่ไหม ชึบไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคถึงแล้วนะครับเกาะนี้ฟาร์มเลเวลเท่าไหร่ ฟาร์มเลเวล50โอ้ทำไมเกาะมันสลับกันจังเลย เกาะมันเหมือนสลับกันนะครับผม ก็เกาะที่เราเกิดเกาะแรกนะก็เป็นเกาะนู้นนะครับมีบิ๊กมัม เกาะบิ๊กมัมเกาะบาร์กี้แล้วก็มาเกาะนี้นะครับ โอ้ เหมือนมันสลับสลับยังไงก็ไม่รู้เนาะ เกาะนี้ฟาร์มเลเวล50นะครับผม มีท่าตีธรรมดาไหมมีท่าตีธรรมดานะครับ ชึบ ชึบมีบอสไหม ตุ่ม ชึบ ไม่มีบอสนะครับ ชึบ โอเคท่านผู้ชมก็พอได้เลยนะครับพอได้เลยนะพี่ว่าก็ทำโอเคเลยนะโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะสำหรับแบบนี้นะครับก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับลองเล่นแบบนี้นะครับผมอะไรนะ Pirate Adventure นะครับก็มาลองเล่นกันดูได้เนาะหรือว่าอยากให้เขาแก้อะไรก็ไปลองคอมเมนต์ใน Facebook หรือ Discord เขาดูก็ได้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบด้วยนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.